สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเทคนิคการยืดผมด้วย ผลิตภัณฑ์ KreAteme สูตรคอลลาเจนนะครับวันนี้นางแบบวันนี้ผมยาวมากเลยนะครับมาเจอกัน นี่สภาพเส้นผมก็เป็นผมแข็งแรงนะครับแล้วก็ ดูแห้งเสียด้วยนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ดังนั้น เราก็จะมีการบำรุงก่อนนะครับด้วย การสระนะครับ การสระด้วยแชมพูเคราตินจาก KreAteme นะครับตัวนี้จะไปช่วย เสริมสร้างความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะครับรวมถึง การ บำรุงนะครับก่อนทำเคมีนะครับซึ่ง ปกติแล้วจะสระอยู่2ครั้งนะครับ2ครั้งแต่ถ้าลูกค้าสระผมมาแล้วเนี่ยแค่ครั้งเดียวพอแล้วนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะสระนะครับด้วยแชมพู เคราตินของ KreAteme นะครับตัวนี้จะช่วยเสริมสร้าง ความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะครับตัวนี้นะฮะ กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ ต่อไปจะบำรุงด้วย พอสระแล้วล้างออกด้วยนะครับแล้วก็บำรุงด้วยตัว P3 คอลลาเจนนะครับตัวนี้ จะทำการฟื้นฟูผมที่แห้งเสียนะครับ ให้กลับมีความชุ่มชื่นนะครับ เรียบนะครับ คือเป็นขั้นตอนของการบำรุงนะฮะตัวนี้ พอบำรุงแล้วเราถึงจะเริ่มทำเคมีครับสังเกตนะฮะ สังเกตตอนที่บำรุงไปเนี่ยมันจะ ยังแห้งๆอยู่นะครับ แล้วเราจะทำการนวดทรีทเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัว P3 คอลลาเจนตัวเนี้ยสามารถบำรุงได้ทุกขั้นตอนนะครับไม่ต้องห่วงว่าลอนจะคลายลอนจะเสียโครงสร้างจะเปลี่ยน ไม่มีนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับ ทุกสภาพเส้นผมรวมถึงผมที่ทำสีได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับพอเริ่มนวดไปเนี่ยสังเกตฮะจะเริ่มเงาจะเริ่มจากที่เคยสางไม่ได้นะครับก็จะสางได้ลื่นขึ้นนะครับมันต้องสัมผัสนะครับแบบนี้ต้องสัมผัสนะครับ เราจะใช้ตัว P3 คอลลาเจนเนี่ย บำรุงนะฮะก่อนทำเคมีทุกครั้งเลยนะครับ รวมไปถึงการดัดเย็นก็สามารถทำได้ครับ ก่อนทำสีก็ทำได้นะครับ นะฮะ ก่อนทำสีหรือถังทำสีก็ทำได้รวมถึง ได้ทุกขั้นตอนครับต้องบอกตรงว่าตัวนี้ ผลิตมาเพื่อช่างโดยเฉพาะจริงๆตัวเดียวจบนะครับแล้วมีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์ของ KreAteme ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ สังเกตดูฮะนี่เราจะบำรุงเนี่ยขึ้นเงา ช่วงบำรุงก็จะมีการนวดศีรษะแต่เราจะไม่ใช้ เกานะครับเราจะไม่เกาไม่สร้างแผลให้กับหนังศีรษะนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จเราก็จะ ล้างออกนะครับแต่ถ้ากรณีผมที่แห้งนะครับ ที่แห้งเสีย มากๆนะครับเราจะไม่ล้างออกนะแต่อันนี้ผมลูกค้าแข็งแรงนะครับแข็งแรงแต่มีแห้งเสียนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง ตอนที่เราทำเนี่ยเราจะลองนะครับลองล้าง P3 ออกนะครับ ถ้าไม่ล้างก็ได้นะครับถ้าไม่ล้างก็ได้นะครับเพราะว่า แต่ถ้าผมลูกค้าที่แห้งเสียมากๆเนี่ย เทคนิคเราคือจะไม่ล้างออกนะครับ ต่อมาเรามาซับผมให้หมาดๆแล้วก็ลงตัวน้ำยาเบอร์1นะครับเข้าไป ตรงนี้เราจะใช้อัตราส่วน1ต่อ1นะครับเพราะว่าผมแข็งแรงเนาะ อัตราส่วน1ต่อ1ซึ่งตัวเบอร์1เนี่ยตัวน้ำยายืดเบอร์1เนี่ย นะครับ จะมีสูตรคอลลาเจนซึ่งกลิ่นไม่ฉุนนะอันดับแรกเลยกลิ่นไม่ฉุนแน่นอนครับอันดับ2ก็คือมันมีตัวแฮร์เพล็กอยู่ในตัวนะครับตัวบำรุง อันดับที่3ก็คือ รักษาเคราตินในเส้นผมทุกอุณหภูมินะครับ ด้วยอุณหภูมิต่ำเนาะ นะครับแล้วก็ผสมตัว P3 คอลลาเจนเข้าไปนะครับเพื่อปรับค่า pH ในเส้นผมนะครับ รวมถึงการบำรุงและการเขาเรียกว่า ปรับ ความสมดุลนะครับในเส้นผมนะครับนี่เราจะให้อัตราส่วน1ต่อ1นะครับ1ต่อ1ถ้าจะให้ชัวร์ก็ใช้ตาชั่ง โอเคกว่านะครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ สังเกตกลิ่นจะหายดังนั้น เชื่อได้เลยว่ากลิ่นไม่มีแน่นอนไม่ต้องไปทิ้งหน้าร้านนะครับ ไม่ต้องไปทิ้งหน้าร้านแล้วก็รอกลิ่นมันเบาแล้วก็ค่อยมาลงน้ำยานะครับไม่ต้องนะครับ จากนี้ ทีมงานก็จะ ทำการ แบ่งช่อผมก่อนนะครับ ถ้าเป็นการยืดเนี่ย2คนก็จะเร็วขึ้นนะครับ แต่งานยืดส่วนใหญ่ทุกร้านนะครับ จะถนัดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราจะลงตรงโคนก่อนนะครับใช่ตรงโคนก่อนนะครับตรงโคนเลยก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเว้นโคนอยู่ประมาณ 3-4 เซนนะครับ นี่เราจะลงไปนะครับสังเกตตอนลงนะครับ ตอนลงเนี่ยเห็นไหมจะเริ่มเงาด้วยนะครับ ตัวพ่อตัว P3 ไปปรับค่า pH แล้วก็เป็นตัวบำรุง ในเนื้อผมด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวเบอร์1เนี่ย มันมีตัวแฮร์เพล็กมีตัวคอลลาเจนเสริมไปด้วยดังนั้น ไม่ต้องห่วงว่าผมจะแห้งเสียนะครับ นะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะแห้งเสียเพราะตัวเนี้ย มันชะลอการ ทำร้ายเคราตินแล้วก็มีตัวเสริม ไปด้วย คอลลาเจนให้ผมชุ่มชื้นในระหว่างทำเคมีนะครับตัวนี้ ตรงโคนเนี่ยเราก็จะ ลงแล้วทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับแล้วเราก็จะต่อด้วยปลายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการลงน้ำยายืดนะครับ ลงน้ำยายืดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย บอกเลยว่ากลิ่นไม่ฉุนนะครับ ตัวนี้กลิ่นไม่ฉุนแล้วก็ ทำงานได้ง่ายนะครับ มันเป็นแบบสูตรเดียวนะครับ KreAteme มีแบบสูตรเดียวสามารถทำงานได้ทุก สภาพเส้นผม แต่ควรจะวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าผมเป็นลักษณะไหนนะครับ อย่างตัวอย่างอย่างนางแบบตัวอย่างนี้ก็จะเป็นแบบแข็งแรงนะครับ เส้นผมแข็งแรงนะครับ ดังนั้นการผสมก็เป็น น้ำยายืด1ส่วนนะครับ แล้วก็ P3 1ส่วนนะครับ แต่ก็ถ้ากรณีปานกลางหรืออ่อนแอ น้ำยายืดก็1ส่วนนะครับ แล้วก็เราไปปรับเปลี่ยนตรง P3 นะครับ จะเป็น2ส่วน3ส่วนหรือว่ามากกว่า3ก็ได้นะครับ เพราะว่า ตามสภาพเส้นผมนะครับ แข็งแรงปานกลางอ่อนแอนะครับ ก็สูตรเดียวได้ครบเลยนะครับ ถึงจะเป็นแบบใช้แบบ แยกสูตร ดังนั้นการวิเคราะห์ก็ควรจะ ใช้ให้ถูกด้วยนะครับ วิเคราะห์ให้ถูกถึงจะใช้ผลิตภัณฑ์ได้ดีและเต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่นะครับก็ทำการลง โคนก่อนนะครับ เพราะเป็นส่วนที่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงที่สุดเนาะ นะครับ ช่วงที่ลงโคนนะครับ เราก็จะมีการเช็คความยืดหยุ่นไปด้วยนะครับนี่เช็คจากการดึงนะครับ ใครถนัดดึงก็ดึงได้นะครับ นะ หรือจะเป็น ปมหรือจะเป็นแบบตาข่ายนะครับ ก็สามารถเช็คได้นี่แล้วเช็คจากโคนก่อนนะครับ เช็คจากโคนว่าความยืดหยุ่นได้หรือยังนะครับ นี่ ช่วงนี้ลงเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ เราก็ จะตั้งเวลาทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ตั้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ อันนี้ควรจะมีนาฬิกานะฮะ ตั้งเวลาน่าจะดีนะฮะ โอเค ช่วงนี้เราก็จะผสมน้ำยา ยืดนะครับ อัตราส่วน1ต่อ1เหมือนกันครับ เราจะลงที่ปลายต่อนะครับ เราจะลงที่ปลายต่อนี่ก็เป็นตัว P3 คอลลาเจนนะครับ1ต่อ1เหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้เป๊ะเลยก็มีตราชั่งนะครับ เครื่องชั่งด้วยจะดีมากนะครับ เครื่องชั่งด้วยจะดีมากเลย นะ หรือจะ ถนัดแบบกะก็ได้นะฮะ <laughs> นะครับโอเคนะครับแล้วเราก็ลงโซนในส่วนของปลายครับลงเชื่อมไปเลยนะครับ เมื่อกี้เราลงโคนแล้วนะครับแล้ว เราต้องตั้งไว้10นาทีแล้วก็ลงปลายต่อนะครับ ลงปลายต่อไปเลยนะครับ ซึ่ง พอลงปลายเสร็จเนี่ย มันก็จะพอดีกับ ที่เราที่ลงโคนนะครับที่ลงโคนไปก็รวมแล้วประมาณ10นาทีพอดีนะครับ ลงปลายต่อเลยนะครับ ลงไปแล้วเราก็จะมีการลงและเช็คความยืดหยุ่นไปในตัวนะครับ ลงปลายลงที่ปลายแล้วก็รูดนวดไปนะครับ น้ำยาซึมเข้าไปแล้วก็รวมไปเลยนะครับ พร้อมกับเช็คความยืดหยุ่นไปด้วยนะครับนี่ นะครับ ทิ้งไว้แล้วก็พยายามอย่าทิ้งนะครับขั้นตอนพวกเนี้ยขั้นตอนการลงน้ำยายืดอย่าทิ้งนะครับ พยายามเช็คตลอดนะครับเช็คให้ได้ตลอดนะครับ เช็คความยืดหยุ่นตลอด นะครับไม่งั้นการทำงาน ปล่อยให้น้ำยาทำงานไปเรื่อยๆโดยไม่เช็คเนี่ยผมโอกาสช็อต โอกาสแห้งโอกาสเสีย มีสูงนะครับในขั้นตอนนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ นะฮะไม่ใช่ว่าลงเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ ดูเวลาไปกินข้าวแล้วค่อยมาขั้นตอนนี้ไม่ได้นะครับนี่ผ่านไปประมาณ3นาทีนะครับ เราก็มาเริ่ม เช็คความยืดหยุ่นต่อนะครับ ได้หรือยังได้หรือยัง บางจุดก็ยังไม่ได้นะครับ บางจุดก็ได้แล้วนะครับ นี่เราจะเช็คความยืดหยุ่นไป คือหลักการก็จะเป็นการวิเคราะห์การลงน้ำยาแล้วเช็คความยืดหยุ่นนี่สำคัญนะครับถ้าเกิดความยืดหยุ่นมันได้เนี่ย โครงสร้างมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันคลายโครงสร้างแล้วนะครับคลายโครงสร้างแล้วเนี่ย จะดัดจะยืดทีนี้ ไม่ต้องกลัวว่าฟูแล้วครับ รับรองตรงแน่นอนนะครับรับรองมีรอนแน่นอนนะครับ ทั้งดัดทั้งยืดนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ย เราเช็คความยืดหยุ่นไม่ได้เนี่ย โอ้โห พอโกรกลงน้ำยาโกรกอะไรเสร็จปุ๊บ มันตีกลับคืนมาหมดต้องมาเริ่มใหม่นะครับแต่ถ้าผมแข็งแรงก็ยังเริ่มใหม่ได้ถ้าเกิดผมอ่อนแอไปแล้วเนี่ย วันนั้นคือต้องบำรุงก่อนนะครับแล้วก็เช็ค วิเคราะห์เส้นผมอีกทีนึงว่า ไปต่อได้ไหมถ้าไปต่อก็สามารถทำต่อได้ครับ นะครับนี่ก็ใกล้จะครบเวลาที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับกำลังจะมารวบผมแล้วเช็คความยืดหยุ่นอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เวลาน่าจะได้แล้วนะครับเกือบ10 นาทีแล้วนะครับ พอครบแล้วเราก็ไป ล้างออกนะครับล้างออกให้สะอาดนะครับน้ำยายืดควรจะล้างออกให้สะอาดนะครับ ล้างออกให้สะอาดจริงๆนะครับแล้วก็สระผมนะครับอันนี้เราจะใช้แชมพู KreAteme นะครับตัวเคราตินนะฮะเป็นตัวสระนะครับ สระให้สะอาดเลยนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็สระ ให้สะอาดเพื่อชำระล้าง ตัวน้ำยายืดให้หมดนะครับอย่าให้ตกค้างนะครับ สำคัญนะครับสำคัญทุกขั้นตอนครับ ตอนการล้างก็สำคัญนะครับการล้างนี่สำคัญเพราะว่า ถ้ามีอะไรตกค้างไปเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์กับศีรษะลูกค้านี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ล้างให้สะอาดที่สุดนะครับ อย่าเกานะครับ <laughs> อย่าเกานะครับ อันนี้เราจะลงแชมพู2รอบนะครับสระให้มันสะอาดจริงๆนะครับตัวนี้นะฮะ และหลังจากนี้จะใช้ตัว T3 คอลลาเจนบำรุงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ นะฮะ เสร็จปุ๊บเราจะไปทำการเป่าแห้งนะครับก่อนการหนีบ นะครับนี่เป่าแห้งก่อนการหนีบเห็นไหมครับ อันนี้ ผม มันคลายโครงสร้างแล้วนะครับ นี่นะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ลงโกรกเลยยังเงาอยู่นะครับเงาแทบจะตรงเลยนะครับตอนนี้ เงาแทบจะตรงเลยนะครับ ต้องเชื่อเขาจริงๆนะครับ KreAteme นะครับ ต้องลองครับต้องลองเพราะว่าอยากให้สัมผัสนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการแบ่งผมนะ แบ่งผมหนีบนะครับ หนีบโดยใช้ตัวหนีบนะครับไทเทเนียมหนีบไปนะครับ จะแบ่งผม เป็นช่อเป็นช่อนะครับก็ตามที่กันถนัด ซึ่งถ้าเราได้เห็นดูใช่ไหมครับ มันเงาอยู่เลยนะ คือแทบไม่ต้องหนีบก็ถือว่ายืดถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ยครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้การหนีบนะครับด้วยเครื่องไทเทเนียมนะครับความอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ170ถึง180นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ170ถึง180นะครับ ต่อไปเราจะเป็นหนีบเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเป็นการโกรกนะครับด้วยน้ำยาโกรก จาก KreAteme นะครับตัวนี้จะใช้ตัว S2 ซึ่งเป็นโกรกครีมนะครับโกรกครีมเห็นไหมฮะโอ้โหนี่ยังไม่ได้โกรกก็ยังเงาเลยนะฮะ โดยเราจะใช้ตัว P3 ผสมเข้าไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ตัว P3 ผสมเข้าไปด้วยนะครับ ประมาณ ผสมไปไม่มากนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 ml นะครับน่าจะคร่าวๆแล้วก็จะใช้ตัว S2 ก็คือตัวโกรกครีมนะครับ โกรกครีมนี้ มีคอลลาเจนอยู่ในตัวด้วยนะครับ มีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะครับ ใช้ตัว S2 และตัว P3 คอลลาเจนนะครับผสมกันแล้วก็ ลงโคนจรดปลายเลยนะครับนี่ ลงโคนจรดปลายไปเลยนะครับแบบนี้ นะครับ กลิ่นไม่ฉุนด้วยนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ก็จะเป็นการลงนะครับลงตั้งแต่โคนจรดปลายไปเลยนะครับ ลงไปด้วยนะครับแล้วก็ใช้ตีตัวหวีเรียงเส้นไปด้วยนะครับนี่ฮะ น้องๆทีมงานก็ กระฉับกระเฉงกันเลยนะครับนี่ ถ้ามี2คนฮะจะรวดเร็วมากเลยนะครับงานยืดนะครับ การโกรกนี่ก็จะ เป็นครีมนะครับเป็นโกรกครีมตัว S2 นะครับผสมกับตัว P3 นะครับ โกรกให้ทั่วนะครับโกรกให้ทั่วเพราะว่า ตัวโกรกจะได้ เข้าไป ให้ชุ่มชื้นนะครับ โกรกจะได้เข้าไปทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับลงให้ชุ่มนะให้ชุ่มน้ำยาจะได้ทำงานได้เต็มที่นะครับ นะฮะ นี่ครับเสร็จปุ๊บเราก็จะทิ้งไว้นะครับ เคสนี้จะทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณ 10 นาทีนะครับ10 นาทีนะครับ10 นาทีนะฮะ ครับนี่ถึง เวลาแล้วก็ล้างออกนะครับล้างตัวโกรกออกนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับขั้นตอนนี้ต้องให้สะอาดเหมือนกันนะครับล้างให้สะอาดเลยนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็จะใช้แชมพู KreAteme นะครับเคราตินนะครับ สระ ล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ บำรุงไปด้วยแล้วก็ ชำระล้างตัวน้ำยาที่ตกค้างนะครับ อย่าให้ตกค้างนะครับถ้าตกค้างจะมีเอฟเฟกต์กับลูกค้าแน่นอนนะครับ ดังนั้นทุกขั้นตอนต้องละเอียดนะครับ ครับเมื่อสระแล้วเนี่ยฮะเราจะล้างออกนะครับล้างออกให้แบบ สะอาดที่สุดนะครับเห็นไหมฮะยังเงาอยู่เลยนะครับ นี่แล้วเราก็มาเป่านะครับทีนี้เป่าแห้งละ เป่าด้วยมือเลยทีนี้ครับไม่ได้หนีบไม่ได้ใช้อะไรครับเป่ามือ นะครับจะเห็นความเงานะครับความชุ่มฉ่ำนะครับ ว้าว นะครับ เห็นความเงาขึ้นมาเลยนะครับเห็นความเงาความฉ่ำนะครับถ้าเกิดการแต่งทรงแล้วแต่งทรงได้สวยนะครับก็จะเป็นอีก ความสวยที่แบบเต็มรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็เป่ามือนะครับเป่ามือ จนแห้งเลยนะครับเห็นความเงาหรือยังครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ ยืดจาก KreAteme นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้านซาลอนและช่างผมทุกท่านนะครับที่ไว้ใจในผลิตภัณฑ์นะครับ ติดต่อ และสอบถามเทคนิคการใช้งานผลิตภัณฑ์ ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศนะครับหรือ ที่ตัวแทนใกล้บ้านนะครับ